ค่ะ ผ่านไป1 ชั่วโมงค่ะ นี่ตอนนี้ก็คือปลวกซึ่งนี้ก็จะไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้จะเป็นการปรับพื้นที่ค่ะ แต่หลุมๆก็คือจะเอาดินจากปลวกเนี่ยค่ะ มาต้มไมเบอร์ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะไต้และกะตีดินนะคะ แปลงข้างหน้าก็จะเป็นแปลงหญ้าวัวเหมือนกันค่ะ ดีค่ะ ช่วยกันปลูกช่วยกันเลี้ยงวัวได้สุขภาพดี วัวกินดีกินเอม มันก็คือจะให้ ผลตอบแทนกับเราอะค่ะ แต่นั่นแหละเราก็ต้อง เลี้ยงดูเขาให้ดี ติดต่อได้นะคะ ตู่รถไต้ค่ะ ตู่สไนเปอร์ ตอนนี้ก็ขับรถ เก่งค่ะ ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนที่ ทำให้คนที่ทำเกษตรได้ทำง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือแปลงมันนะคะ หัวมันตรงนี้ ใกล้ในตลาดขายดีมากค่ะ หัวมันสีเหลืองติดต่อได้